สวัสดีครับ ในคลิปนี้นะฮะจะพูดกันถึงเรื่องของ Divine Yin และก็ Divine Yang หรือว่า Divine Feminine Divine Masculine นะฮะในระดับที่สูงนะฮะซึ่งเป็นระดับที่ มีความถี่เนี่ยเสมือนหรือเทียบเท่ากับพลังงานในมิติที่ 8 หรือพลังงานในมิติของ Divine นะฮะมีลักษณะยังไงนะฮะแล้วก็การสร้างสมดุลเพื่อยกระดับพลังงานเนี่ยมีแนวทางอย่างไรนะครับผมในคลิปนี้เนี่ย background ก็จะเป็น ผมจะทำเอาไว้ให้ท่านดูว่า สภาวะของสภาพแวดล้อมที่เป็นหยินกับเป็นหยางเนี่ยเป็นอย่างไรในขณะที่ ผมก็จะเล่าในถึงเรื่องของพลังงานหยินในระดับสูงกับพลังงานหยางในระดับสูงเนี่ยมีลักษณะเป็นยังไงนะฮะพื้นฐานของพลังงานในจักรวาลเนี่ย ตามธรรมชาติเนี่ย จะมีทั้งสภาวะภายในก็คือสภาวะจิตใจนะฮะหรือสภาวะของจิตวิญญาณนะฮะแล้วก็สภาวะภายนอกนะฮะหรือสภาพแวดล้อมของเรา นะครับผมทั้งสองอย่างเนี่ยเป็นทวิภาวะ มีสภาวะที่เกิดได้สองด้านนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดเราสามารถควบคุมพลังงานเหล่านี้ได้อย่างสมบูรณ์ภายในใจเนี่ยแล้วเราก็ยังทราบว่าสภาพแวดล้อมภายนอกของเราเนี่ย มีลักษณะเป็นหยินเป็นหยางอย่างไรเนี่ย สองสิ่งเนี่ยฮะจะทำให้เราเกิดสภาวะที่สมดุลไม่หยินเกินไปไม่หยางเกินไปนะฮะแล้วบนสภาวะที่สมดุลนี่แหละเป็นสภาวะที่จิตเราจะเลื่อนระดับได้ง่ายทำสมาธิได้ง่าย การปล่อยวางอัตตาต่างๆก็จะสามารถทำได้ง่ายเพราะว่าอัตตาจะมีความสมดุลนะฮะแล้วก็สิ่งนี้แหละจะนำไปสู่การที่เราสามารถที่จะเชื่อมโยงความรู้สึกกับจักรวาลกลายเป็นกฎแห่งแรงดึงดูดเป็นพลังแห่งการ manifest ได้นะครับ พลังงานหยินในระดับสูงเนี่ย จะเป็นพลังงานที่ มีความสงบนะฮะรู้สึกถึงความเมตตานะฮะมีพลังงานไหลเวียน ภายในร่างกายเนี่ยเป็นพลังงานแห่งความรักนะครับผม พลังงานหยินในระดับสูงสามารถที่จะมีญาณสัมผัสได้นะฮะมีญาณสัมผัสได้มีเซนส์รับรู้นะฮะเป็นพลังงานที่มีลักษณะเหมือนกับเอมพาธนะฮะเราสามารถที่จะรับรู้ความรู้สึกของคนอื่นได้ดีมากๆเลยนะครับผมแล้วก็สามารถเชื่อมโยงกับพลังงานจักรวาลได้นะฮะ เป็นพลังงานแสงจันทร์นะฮะเป็นพลังงานแห่งเทพธิดาเป็นพลังงานแห่งน้ำนะฮะในทางฮวงจุ้ยเนี่ยเขาบอกว่าภูคุมคนน้ำคุมเงินนะฮะเพราะนั้นภูเขาก็จะเป็นพลังงานหยางสายน้ำก็จะเป็นพลังงานหยินนะครับผม พลังงานหยินมีความสามารถที่จะบำบัดฟื้นฟูและก็เยียวยาผู้อื่นได้ทั้งภายในใจแล้วก็ภายนอกด้วยนะฮะ เช่นถ้าเกิดว่ามีคนที่ มีความทุกข์ใจมานั่งคุยกับคนที่มีพลังงานเฟมินีนสูงๆเนี่ยเขาจะได้รับการเยียวยาทางสภาพจิตใจเลยนะฮะแล้วก็พลังงานหยินที่สูงๆจะเป็นพลังงานที่มีความอ่อนโยนแต่ว่าแข็งแกร่งนะฮะสามารถที่จะปกป้องตัวเองได้ด้วยนะฮะแล้วก็สามารถเข้าใจ ทุกๆอย่างทุกๆสรรพสิ่งเข้าใจความรู้สึกของคนทุกผู้คนโดยไม่มีการตัดสินเป็นสภาวะที่รักไร้เงื่อนไขได้อย่างแท้จริงเนี่ยฮะคือสภาวะของพลังงานหยินนะครับผมสามารถที่จะเชื่อมต่อกับพลังงานแล้วก็ ความลับของจักรวาลไม่ว่าจะเป็นเรื่องของAkashic Record การเข้าสู่ห้องสมุดจักรวาลนะฮะหรือการเชื่อมต่อกับ Higher Self นะครับผมเชื่อมต่อกับจิตเดิมแท้ได้เนี่ยจะเป็นพื้นฐานเลยจะเป็นพื้นฐานของพลังงาน feminine เป็นหลักนะครับผมซึ่งในภาวะของ twin flame เนี่ยอย่างที่เราทราบกันอยู่เนี่ย feminine จะสามารถที่จะ connect กับทางจิตเดิมได้จิตเดิมแท้ได้ก่อน masculine นะฮะ เป็นพลังงานที่กว้างๆจะแผ่ออกไปรอบๆนะครับผมนะฮะตอนนี้background ของคลิปเนี่ยก็จะเป็นพูดถึงพลังงานหยางซะเยอะนะฮะเป็นพลังงานฝั่งตรงข้ามว่าสภาวะที่เป็นพลังงานหยางในสภาพแวดล้อมเนี่ยก็จะเป็นภูเขาแสงแดดนะแสงไฟดอกไม้ที่เบ่งบานพวกนี้จะเป็นพลังงานหยาง นะครับผมทีนี้เรามาดูกันว่าพลังงานหยินในระดับสูงเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยพลังงานหยางในระดับสูงเนี่ยมีลักษณะอย่างไรนะพลังงานหยางเนี่ยเป็นพลังงานแห่งการสร้างเป็นพลังงานของการขับเคลื่อนความมั่นคงความสร้างสรรค์นะฮะพลังงานหยางในระดับสูงเนี่ยจะเป็นพลังงานที่มีเจตจำนงที่แข็งแกร่งนะมีพลังในการสร้างพลังในการขับเคลื่อนที่สูงนะฮะสามารถเชื่อมโยงกับพลังของดวงอาทิตย์พลังไฟพลังแห่งแสงได้นะครับผม มีความสามารถในการที่จะสร้างปกป้องนะฮะทำสิ่งต่างๆให้เกิดขึ้นมาเป็นความจริงได้นะครับผม เป็นพลังของนักสู้นะฮะแต่เป็นนักสู้ที่มีความเมตตาเพราะนั้นพลังงานหยางเนี่ยจะต้องมีความเมตตาซ่อนอยู่ เราจะต้องเป็นนักรบ ที่มีความเมตตา เราจะต้องเป็นผู้สร้างที่รักษาสิ่งแวดล้อม เราจะต้องเป็นผู้ สร้างที่ไม่เบียดเบียนคนอื่นนี่ฮะคือพลังงานหยางในระดับที่สูงนะครับผมและสามารถที่จะปกป้องพลังงานของตนเองได้ซึ่งพลังงานหยางโดยธรรมชาติเนี่ยสามารถปกป้องพลังงานของตนเองได้อยู่แล้วนะฮะแต่พลังงานหยางในระดับสูงเนี่ยจะสามารถแผ่การปกป้องไปถึงผู้คนที่อยู่รอบๆตัวได้นะครับผมเพราะนั้นในเคสของ twin flame เนี่ย พลังงานแห่งการดึงดูดเนี่ยจะเกิดจากพลังงานของ feminine นะฮะแล้วพลังงาน masculine เนี่ยจะเป็นพลังงานที่เข้าไปเป็นผู้ปกป้องนะครับผมในกรณีที่พลังงานยังมีสองด้านที่ยังไม่เท่ากันแต่หากพลังงานที่สมดุลแล้วเนี่ย feminine จะสามารถปกป้องตัวเองได้นะฮะในขณะที่ masculine ก็สามารถแผ่พลังเข้ามาปกป้อง feminine ได้ด้วย และ ในขณะที่ feminine สามารถที่จะดึงดูดสิ่งต่างๆเข้ามาได้เนี่ย สิ่งต่างๆที่ถูกดึงดูดเข้ามา masculine ก็จะได้เข้าไปด้วยนะจะร่วมได้เข้าไปด้วยนะฮะความเมตตาของ feminine จะสามารถไหลผ่านเข้าไปสู่กระแส ของพลังงาน masculine ได้ และความแข็งแกร่งของพลังงาน masculine ก็จะสามารถไหลเข้ามาสู่ในกระแสของ feminine ได้เช่นกันนะครับผมเพราะนั้นเนี่ยฮะจะเรียกว่าเป็นพลังงานที่ อยู่ในระดับ divine ละคือทั้ง feminine และ masculine เนี่ยจะมีพลังงานที่สมดุลแล้วก็สามารถที่จะดึงดูดเมตตาปกป้อง แข็งแกร่งเป็นผู้สร้างอยู่ในคนคนเดียวกันได้ และเชื่อมโยงกันในคนของสองคนได้ ในเคสที่เป็น twinflame นะครับผม นะฮะพลังงานหยินและหยางที่อยู่ในสภาวะสมดุลเนี่ยฮะ จะมีญาณสัมผัสที่สูงนะฮะ รับรู้สภาพแวดล้อม รอบๆได้ดี แต่จะไม่อ่อนไหวและไม่ติดอยู่กับพลังงานลบ เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ที่พลังงานหยินเนี่ยฮะหรือพลังงาน feminine เนี่ยรับรู้พลังงานของผู้อื่นได้เนี่ย จะสามารถปกป้องตัวเองได้นะฮะแล้วก็ไม่อินไม่ติดอยู่กับพลังงานลบที่รับเข้ามาด้วยนี่ฮะพลังงาน feminine ที่มีความแข็งแกร่งจะมีลักษณะแบบนี้ นะฮะพลังงาน masculine ที่มีความแข็งแกร่งเนี่ยจะมีการขับเคลื่อน ที่แข็งแกร่งนะฮะแต่ว่าจะไม่เร่งรีบจนเกินไป แล้วก็ไม่ควบคุม ไม่อัตตาไม่อีโก้ ไม่บังคับนะฮะแต่กลับใช้ความเมตตาในการขับเคลื่อน แล้วขับเคลื่อนได้อย่างแข็งแกร่งด้วยนี่ฮะคือ masculine ที่แข็งแกร่งนะครับผมถ้าเกิดว่ามีพลังงานหยินมากเกินไปนะฮะก็จะกลายเป็นพลังงานที่อ่อนไหวเกินไปเฉื่อยชาหวาดระแวงจมอยู่ในความรู้สึกที่รับมาจากคนอื่น แต่ถ้าเกิดพลังงานหยางมีเยอะจนเกินไปเนี่ยฮะก็จะกลายเป็นพลังงานที่ก้าวร้าวเครียดวุ่นวายนะฮะแล้วก็ไปกดดันควบคุมคนอื่นนะฮะแล้วพลังงานก็จะหมดไปได้อย่างรวดเร็วด้วยนะครับผมนะครับสมดุลที่ดีเนี่ยพลังงานที่สมดุลเนี่ยคือพลังงานที่มีความสงบแต่ทรงพลังนะฮะรู้ว่าเมื่อไหร่ที่ควรจะเป็นพลังงานหยินแล้วก็เมื่อไหร่ควรจะใช้แรงผลักดันของพลังงานหยางในการขับเคลื่อนนะครับผมการปรับสมดุลพลังงานหยินและหยางในระดับที่สูงขึ้นเนี่ยฮะ ถ้าเกิดว่ามีสภาวะหยินมากเกินไป เราก็ต้องเสริมหยาง การเสริมหยางเนี่ยทั้งสภาวะภายในและก็สภาวะภายนอกเนี่ย จำเป็นจะต้องทำควบคู่กันนะฮะ เช่นถ้าเกิดว่า คุณมีพลังงานหยินเป็นพื้นฐาน กิจกรรมที่คุณควรจะทำให้มากขึ้นเนี่ยคือการออกกำลังกาย นะฮะ ไปเรียนศิลปะการต่อสู้ ไปเล่นกีฬา ไปอยู่ในสนามฟุตบอลนะฮะไปทำ sun glassing นะฮะ ในยามเช้านะครับผมเพราะ sun glassing ในยามเช้านี่จะเป็นพลังงานหยางนะฮะแต่ถ้าเกิด sun glassing ในยามเย็นเนี่ยก็ต้องไปดูบรรยากาศอีกว่าเป็นหยินหรือเป็นหยางนะครับผมไปยืนท่ามกลางแสงออกไปตีกอล์ฟ ออกไปตีกอล์ฟไปอยู่ยืนอยู่ท่ามกลางสนามหญ้าพวกเนี้ยจะสามารถทำให้คนที่มีพลังงาน feminine เนี่ย มีความแข็งแกร่งขึ้นมาได้จากการเสริมสร้างพลังงานหยางนะฮะแล้วก็พลังงานแห่งแสงแดดยามเช้านะฮะพวกนี้ครับผมสามารถเสริมสร้างพลังงานหยางได้นะฮะแต่ถ้าเกิดว่าท่านที่มีพลังงานหยางเยอะเกินไปนะฮะก็อาจจะต้องไปฝึกทำสมาธินะฮะ ไปนั่งอยู่ท่ามกลางแสงจันทร์นะฮะ อย่าไปนั่งอยู่ท่ามกลางแสงอาทิตย์นะฮะยิ่งเสริมหยางเข้าไปมันจะร้อนนะฮะแล้ว energy จะหมดเร็ว นะครับผมแล้วก็พลังงานภายในเราจะอัตราเราจะขึ้นมันจะพุ่งพล่านมากนะครับผมแล้วก็อาบน้ำแร่นะฮะเดินเล่นริมทะเล นะครับผมฟังเสียงน้ำไหลนะฮะ ฝึกการ ฟังสัญชาตญาณนะฮะอยู่กับธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเพราะฉะนั้นหยินและหยางที่สมดุลเนี่ยมีความสำคัญมากที่จะแล้วก็การที่ทำให้หยินและหยางมีพลังงานที่สูงใน 3D เนี่ยมีความจำเป็นเพราะว่า จิตวิญญาณเนี่ยเราจะอยู่ในระดับที่แข็งแกร่งนะฮะเราจะมีทั้งความคิดสร้างสรรค์มีพลังในการสร้างมีปัญญาญาณนะฮะแล้วก็มีความเมตตามีพลังแห่งการสร้างและมีพลังแห่งการปกป้องไปในตัวด้วย นะครับผมตอนนี้เองเนี่ยถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ย สงสัยในพลังงานของ ตัวเองว่าเป็นหยินหรือหยางเนี่ยก็สามารถที่จะย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆของผมได้นะฮะหรือว่าถ้าเกิดว่ายังไม่แน่ใจจริงๆเนี่ยก็สามารถที่จะติดต่อเข้ามาเพื่อที่จะเช็คพลังงานที่เป็นรูทของตัวเองได้เพราะว่าพลังงานที่มันกระทบกับเราเนี่ยจะมี3ส่วนหลักๆนะฮะส่วนแรกก็คือพลังงานพื้นฐานของชีวิตเรานะครับผมแล้วก็ส่วนที่2เนี่ยคือดวงดาวที่โคจรในแต่ละวันนะและส่วนที่3สำคัญที่สุดเลยก็คือสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเราที่มากระทบกับเราสถานที่ที่เราไปอยู่นะฮะอารมณ์ความรู้สึกของผู้คนที่ส่งพลังงานเข้ามาหาเราพวกเนี้ยจะทำให้พลังงานของเราเนี่ยมีการสวิงไปสวิงมาสวิงไปสวิงมาอยู่ตลอดเวลานะครับผมเพราะฉะนั้นบนสภาวะที่เหมือนอยู่บนคลื่นลมแห่งอารมณ์คลื่นลมแห่งพลังงาน เนี่ยเราจะต้องสร้างสมดุลพลังงานภายในของเราให้แข็งแกร่งให้ได้เพื่อที่เราจะสามารถทำให้จิตใจหรือความถี่จิตของเราเนี่ยอยู่ในระดับที่สูงแล้วก็คงที่ให้ได้นะครับผมเนื้อหานี้อาจจะเริ่มเข้มข้นขึ้นนะฮะแล้วก็ เริ่มลงความหนักแน่นขึ้นเพื่อให้เพื่อนๆเนี่ยที่ติดตามผมกันมาตลอดเนี่ยสามารถที่จะอยู่ในสภาวะที่ยกระดับจิตตัวเองขึ้นมาได้ครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ